คนในหมู่บ้านอยากจะตกปลาได้เยอะแบบสมชายกับสมพงษ์ไหมครับ อยากจะตกปลาได้เยอะแบบเขาเพราะอยากจะมีรายได้เยอะๆแบบเขาถูกไหมครับแต่ คนในหมู่บ้านในเมื่อตกปลาไม่เป็นวิธีการก็คือต้องมาขอให้คนสองคนนี้ช่วยสอนถูกไหม สมชายกับสมพงษ์เป็นยอดนักตกปลาที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านคนในหมู่บ้านก็เลยมาขอให้สมชายเนี่ยเฮ้ยสมชายช่วยสอนตกปลาหน่อยดิอยากจะตกปลาได้วันละ100ตัวแบบแกสมชายบอกว่าข้าไม่สอนข้าจะสอนเจ้าให้มาเป็นคู่แข่งข้าทำไมยังไงข้าก็ไม่สอนข้าจะเอาเวลามาเสียสละมานั่งสอนเจ้าเพื่ออะไรข้าไม่สอนหรอก คนในหมู่บ้านก็โอเคไม่เป็นไรไม่สอน คนในหมู่บ้านก็เลยไปหาสมพงษ์ เสร็จปุ๊บก็เลยบอกว่าสมพงษ์สอนข้าตกปลาหน่อยดิข้าอยากจะตกปลาได้เหมือนเจ้าวันละ100ตัวสมพงษ์ตอบรับสมพงษ์บอกว่าได้ข้าจะสอนเจ้าตกปลาแต่มีเงื่อนไขอยู่ข้อเดียวว่าถ้าพวกเจ้าตกปลาได้วันละ100ตัวแบบข้าเจ้าจะต้องเอาปลามาให้ข้าเนี่ยวันละ1ตัว โอเคไหมเป็นค่าลิขสิทธิ์หรือคิดง่ายๆว่าเป็นค่าจับคู่โอเคไหมครับเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนในหมู่บ้านก็แห่มาหาสมพงษ์จากที่สมพงษ์นะครับตกปลาได้วันละ100ตัวสมพงษ์ตกปลาได้แค่วันละ50ตัวสมชายใช้เวลาทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นในการไปตกปลาหาปลาได้วันละ100ตัวแต่สมพงษ์นะครับตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงไปช่วยไปตกปลาได้แค่วันละ50ตัวแต่หลังจากเที่ยง ไปสอนคนในหมู่บ้านให้ตกปลา ญาติพี่น้องสมพงษ์พ่อแม่พี่ป้าน้าอาคนใกล้ตัวคนใกล้บ้านด่าสมพงษ์ว่าสมพงษ์มันโง่ปกติตกปลาได้วันละเป็น100ตัวแต่ดูสิตอนนี้ตกได้แค่วันละ50ตัวเองดูโง่ไหม เอาเวลาไปนั่งสอนชาวบ้านเพื่ออะไรวะถูกปะ สมชายก็ด่าสมพงษ์ว่ามึงอ่ะมันโง่ปกติได้ตกปลาได้วันละตั้งเป็น100ตัวแต่เอาเวลาไปทำเรื่องซีซัวเนี่ยตกปลาได้แค่วันละ50ตัวรายได้หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ถูกไหมแต่สมพงษ์บอกว่าไม่เป็นไรเรามีเป้าหมายอยู่ในใจตอนนี้ตกปลาไปด้วยเหมือนกับพวกเราบางคนไหมครับที่ตอนนี้ทำงานประจำอยู่แต่อาจจะต้องสละเวรอาจจะต้องสละเวลาอาจจะต้องทิ้งโอทีบ้างอาจจะต้องสละเวลาดูหนังฟังเพลงกินข้าวกับสามีภรรยาเราอาจจะต้องสละเวลา ที่เราไปนั่งดูละครหลังข่าวสไลด์ IG สไลด์ Facebook เอามาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างชั่วขณะหนึ่งโอเคไหมครับเสร็จปุ๊บทุกคนด่าสมพงษ์แต่สมพงษ์ไม่สนใจ สักพักลูกศิษย์ลูกหาสมพงษ์อะครับเยอะมากมีลูกศิษย์นะเป็นร้อยคนเลยลูกศิษย์สมพงษ์เข้ามาเป็นร้อยคนเลยสมชายอิจฉาไหม มีแต่คนมากราบไหว้สมพงษ์สมชายอิจฉาสมพงษ์มากสมชายก็เลยไปท้าสมพงษ์ต่อยตัวตัว ก็เข้าไปต่อยกันในป่าตัวตัวเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาพอเขาไปต่อยกันเสร็จปุ๊บ เข้า ICU ทั้งคู่เลย เข้าห้อง ICU ทั้งคู่ สมชายไปตกปลาไม่ได้ สมพงษ์ก็ไปตกปลาไม่ได้เหมือนกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อสมชายตกปลาไม่ได้ สมชายมีรายได้ไหมครับ100ตัว
ไม่มีเลย
รายได้หายทันที100ตัว แต่สมพงษ์อ่ะรายได้50ตัวหายไปไหมครับ ก็หายไปทันทีเพราะนอน
หาย
ICU อยู่ข้างกัน แต่สมพงษ์อ่ะเขามีปลาอีกวันละ100ตัว เพราะคน100คนออกไปตกปลาได้วันละ100ตัว และเอาปลามาให้บ้านสมพงษ์คนละ1ตัว ทั้งหมด100คนเลยเป็นปลา100ตัว นั่นหมายความว่าในขณะที่สมชายนอนอยู่ที่โรงพยาบาล พ่อแม่ญาติพี่น้องของสมชายเดือดร้อนนะครับ เพราะไม่มีรายได้ แต่พ่อแม่ญาติพี่น้องลูกเมียของสมพงษ์ อยู่อย่างสบายนะครับ ปลอดภัยและมีความสุข เพราะอะไรครับ เพราะมีค่าลิขสิทธิ์จากการที่สอนเขาตกปลา เหมือนกับพวกเราวันนี้ครับที่เข้ามาทำธุรกิจเดอะเจมในช่วงนี้เราอาจจะต้องสละเวลา ชั่วขณะหนึ่งเลย อาจจะต้องใช้เวลาสักปี2ปีในการสปอนเซอร์คนในการออกไปสอนออกไปบอกต่อคน แต่ในวันที่เรามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ ในวันที่เราทำงานไม่ได้ เราจะไม่ใช่สาเหตุของรายได้ แต่สาเหตุของรายได้จะไม่ใช่จากตัวเราครับ มันจะมาจากคนอื่นที่ส่งค่าบริหารทีมมาให้เราโอเคไหมครับ เข้าใจเรื่องนี้ไหมครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้สละเวลาได้ไหมครับ ได้เนาะโอเค